คณาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบัน คณาจารย์ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ศาสตราจารย์ ขอแสดงความยินดีกับศาสตราจารย์ ดร.อาริศ ธรรมโน สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ศาสตราจารย์ ดร.สุนิรัตน์ เรืองสมบูรณ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง คณะเทคโนโลยีการเกษตร ศาสตราจารย์ ดร.ปริยาพร ตั้งคุณานันท์ สาขาวิชาการศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวแพรมาศ ปาลรัตน์ ได้รับพระราชทานเหรียญรางวัลเรียนดี ประจำปี 2566 นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัล Top Score on Project Management จากโครงการ TESA Top Gun Rally 17 นายปรมาช้อยชาญชัยกุล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Cyclone VGX Starter Kit จากโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ The Seventh Digital Design with FPGA Camp at CU 2023 นางสาวสุมิตา คงลายทอง นายสราวุธประมวลสิงห์ ได้รับรางวัล Best Presentation Award คณะวิทยาศาสตร์ นักศึกษาภาควิชาฟิสิกส์ได้รับรางวัลอันดับที่ 3 ในการแข่งขัน GBU Gaskathon 2023 Ignite Power of Change คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะ และการออกแบบ ดร.มนวดี สิริเปรมฤดี ได้รับรางวัลผลงานสร้างสรรค์ดีเด่นด้านการออกแบบและศิลปกรรม วิทยาลัยวิศวกรรมสังคีต นักศึกษาชมรมขับร้องประสานเสียง KMITL Chorus ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ความสามารถระดับเหรียญทอง ประเภท Chorus ในการแข่งขันวงดนตรีชิงถ้วยพระราชทาน Sixth Walaya Alongkorn Music Competition 2023 คณะอุตสาหกรรมอาหาร นางสาววริศรา ผาธรรมชาติ นายสุวิทัศน์ สุขโรจน์ได้รับรางวัลระดับ Silver ในการแข่งขัน Young Rising Stars of Science Award 2023 นางสาวทิยาดา พีรวณิชกุล นางสาวจิตการน้อยสถิต ได้รับรางวัลระดับ Bronze ในการแข่งขัน Young Rising Stars of Science Award 2023 คณะศิลปศาสตร์ นางสาวเบญญาภา วรปัญญานันท์ได้รับรางวัลชมเชย การประกวดแข่งขันร้องเพลงจีนในหัวข้อ มิตรภาพจีนไทย คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ นางสาวชัญญนัทพุทธสุทธิกัน นายวาริน พรหมฝ้าย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดผลงานนวัตกรรมเทคโนโลยีสนับสนุนการสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษ ระดับอุดมศึกษา ประจำปี 2566 วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ รองศาสตราจารย์ ดร.ร่วมจิต นกเขา ได้รับรางวัล ครูดีศรีชุมพร เนื่องในโอกาสวันครู อาจารย์เย็นยิ่ง จงจิตได้รับรางวัล ครูดีศรีชุมพร เนื่องในโอกาสวันครู โคซัน KMITL นางสาวกันตา ปาทาน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองระดับภูมิภาค รายการผลงานด้านวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมการแพทย์ประเภทเดี่ยว ในการประกวดโครงงานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ ครั้งที่ 26